หวังว่า พี่น้องประชาชนติดตามคนดังเมืองไทยไปจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ผมบอกแล้วว่า ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วนะเจอโจ๊กหวานเจี๊ยบก็เจอมาแล้วเจอรัฐมนตรีจุรินทร์ก็เจอมาแล้ว นะครับนะ ผมเป็นคนเดียวนะครับ ที่พี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนที่ตกเป็นเหยื่อของพวกนี้มิจฉาชีพพวกนี้ นะครับจะต้องสูญเสียไม่รู้เท่าไหร่ วันๆมีคนถูกหลอกจากพวก call center พวก romance scam หรือพวกออนไลน์ต่างๆไม่น้อยกว่า วันละ หนึ่งพัน คนทั่วประเทศนะครับ แล้วก็สูญเสียเงินไปจำนวนมาก ดังนั้นเนี่ย นะครับ ม้ามันถูกจับไปทุกวัน แต่มันใช้ระบบ Payment Gateway ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนเป็นรูปแบบนิติบุคคล ทำให้พี่น้องประชาชนตามไม่ทันนะแต่ผมอยากจะบอกเลยว่า เรื่องพวกนี้ เราตามทัน เรามีพิธีเรามีที่ปรึกษานะครับนะ เป็นเพจเหยื่อเอางี้ว่าเรามีที่ปรึกษาเป็นเพจเหยื่อนะครับ นะเรามีที่ปรึกษาเป็นผู้ใหญ่ นะครับ ในธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับเรามีที่ปรึกษา ทางด้าน ไอ ที นะครับเชี่ยวชาญระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆ ดังนั้นเนี่ย ทุกเรื่อง ผู้ใหญ่ไว้วางใจผมให้ผมออกมานะครับรายงาน ความจริงให้กับพี่น้องประชาชนคนในประเทศเป็นการเตือนภัย เปิดเผยข้อมูลให้กับท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินซึ่งท่านมีทีมงานดูเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่อกรรมอยู่แล้วนะครับ มีคนจำนวนมากที่ไม่รู้ ได้เรียนรู้นะครับสิ่งที่ผมกำลังเปิดเผยเผยแพร่ นะครับ ทุกๆเรื่อง ผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้ทำเพื่อตัวผมเองแต่ผมทำเพื่อชาติ นะครับแล้วก็เรื่องนี้เนี่ยนะ สื่อมวลชนไม่กล้าเล่น เพราะมีการซื้อสื่อไม่มีการเปิดโปงเรื่องนี้ผมขอบคุณ พี พี ที วี นะครับที่กล้าเปิดโปงเรื่องขบวนการฟอกเงินข้ามชาติ นำข่าวไปรีรัน สองสาม ครั้ง ขอบคุณ ไอ เอ็น เอ็น ที่นำข้อมูลของกระบวนการฟอกเงินข้ามชาติมีสองช่องนั้นนะครับ ที่เล่น เรื่องกระบวนการฟอกเงินข้ามชาติของปสกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศชาติ สื่อไม่กล้าเล่น นะเพราะว่า ด้วยความ ภาพลักษณ์ของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ไม่มีใครกล้าแตะ นะครับทุกคนก็รู้ทุกคนกลัวคำว่ากองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางแต่ผมบอกแล้วไงว่า ถ้าถูกต้องผมสนับสนุนเรื่องของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง ผมทำงานกับปปป ของพี่เต่าจุรุนเกียรติปานแก้วนะครับทำงานด้วยกันมา ผมก็สนับสนุนชื่นชมนะครับ ผมทำงานกับใครผมก็ชื่นชมนะแต่บางเรื่อง อย่างเช่นถุงเงินหกล้านของคุณชูวิทย์ ให้คนมาขอผมว่าจะขอเงินคืน นะไปให้โรงพยาบาลสองโรงพยาบาลเนี่ย ผมว่ามันก็ไม่แฟร์เพราะเนื่องจากว่า มีการตรวจสอบพบว่าเอกปปงนะ ท่านรองเอกปปงนะครับ นะมีโทรศัพท์ นะโชว์ที่โรงแรมเดวิด วันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับนะ เรื่องลักรถผู้กำกับโจ้ ปรากฏว่ามีธงของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยโดยกองปราบปราม มีธงว่าจะไม่แจ้งข้อหาเอกปปงกับพวก โดยอ้างคลิปเสียง ซึ่งพี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่าการการเอาป้าย ป้ายประมูลของผู้กำกับโจ้ไปโดยสวมรถเอกปปง มันไม่ผิดกฎหมายได้อย่างไรในเมื่อคุณไม่ได้รับมอบอำนาจจากผู้กำกับโจ้ให้มีการโอนป้ายทะเบียนที่ขนส่ง แต่คุณเอาเอาหลักฐานอะไรไปโอนผมถามเอกปปง ผมร้องประมวลจริยธรรมเอกปปงเรื่องการรับเงินสินบน เว็บพนันคิงพินแปดแปด ห้าแสนหก นะครับ ทุกเรื่อง มีที่มาที่ไปปปงก็ยืนยันว่า บริษัทที่ถูกจับเป็นเมียเป็นบริษัทของเมียเอกปปง นะครับที่มีการจับกุมเว็บพนันออนไลน์แล้วก็คิงพินแปดแปดเนี่ย ถูกปปงยึดอายัดทรัพย์ไว้แล้วดังนั้นเงินที่เอกปปงได้รับเงินไปสมัยเป็นรองผู้การภาคหก จาก คิงพินแปดแปดเป็นเงินที่ได้เป็นเงินที่ถูกปปงยึดอายัดทรัพย์เป็นเงินที่ได้จากการกระทำความผิดฐานฟอกเงิน ดังนั้นเอกปปงจึงควรต้องมีความผิดฐานประมวลจริยธรรมร้ายแรงในเรื่องของคดีอาญาไม่รู้แต่ประมวลจริยธรรมในเมื่อคุณเป็นรองเลขาธิการปปง และรับเงิน ห้าแสนหกหมื่น จากขบวนการเว็บพนันออนไลน์และถูกปปงยึดอายัดทรัพย์ในข้อหาร่วมกันฟอกเงินดังนั้นเอกปปงรับเงิน ห้าแสนหกหมื่น จากเว็บพนันออนไลน์คิงพินแปดแปด แล้วอย่างนี้จะไม่ผิดประมวลจริยธรรมร้ายแรงได้ไง นะครับ เรื่องลักรถผู้กำกับโจ้ พรุ่งนี้ ผมจะเข้าไปเยี่ยมผู้กำกับโจ้ที่เรือนจำคลองเปรมนะครับ นะในฐานะที่เป็นผู้รับมอบอำนาจ จะไปปรึกษาผู้กำกับโจ้ว่า จะทำอย่างไรเรื่องคดีที่กองปราบปรามมีธง นะครับในการสั่งไม่ฟ้องเอกปปงกับพวก รับรองว่า เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆสำหรับกองปราบปราม พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่ากองปราบปรามเนี่ย เดี๋ยวเราจะมีซีรีส์ตอนที่สาม นะครับมาไลฟ์สดให้ฟัง ว่าเรื่องของสวัสดิ์ซัว กองปราบปรามต้มหมูพี่น้องประชาชนอย่างไรแล้วมันมีคดีความจริงไหมนะครับนะมันมีการยึดอายัดทรัพย์จริงไหมนะครับเดี๋ยวพี่น้องประชาชนรอดูว่า ซีรีส์สาม จะเป็นเรื่องของ กองปราบปรามเพียวๆที่เป็นมวยล้มต้มคนดูนะครับที่มีการยึดอายัดทรัพย์ของสารวัตรสัว อันนี้พี่น้องประชาชนจะตกใจว่า นะครับ เป็นข้อมูล ในการที่ เราทราบมาว่า คดี ของสารวัตรสัวเนี่ย โดยมีการเอาคดีของสน.ทองหล่อซึ่ง เอามาเป็นตัวอ้างอิงในคดีของกองปราบปรามแต่ไม่ได้ทำคดีเว็บพนันออนไลน์หรือแจ้งข้อหาสารวัตรสัวในเรื่องของเว็บพนันออนไลน์นะครับ เพียงแต่ว่าไปค้นยึดอายัดอะไรเนี่ยแต่คดีที่ทองหล่อปรากฏว่ามีการตกลงกับผู้เสียหายนะครับในคดีตัวหลักจบสิ้นไปแล้วนะไม่ได้มีการ ไม่ได้มีการถูกดำเนินคดีแต่อย่างใดนะครับเรื่องนี้ เดี๋ยวเป็นซีรีส์สามครับพี่น้องประชาชน เราจะได้รู้ถึง เรื่องราวของกองปราบปรามมั่ง จากปสตอนตอนที่สามจะเป็นเรื่องของกองปราบปรามนะ เดี๋ยวพี่น้องประชาชนจะได้รู้เรื่องของคดีผู้กำกับโจ้เขาล้มมวยกันยังไงเขาทำอะไรยังไง คดีสารวัตรสัวเป็นยังไงนะครับทีนี้มาถึงพี่มนตรีแล้วล่ะ นะมนตรีผู้การกองปราบล่ะทีเนี้ยจะเป็นการเปิดชำแหละกองปราบปรามนะครับพี่น้องประชาชนครับ และพี่น้องประชาชนจะได้รู้ข้อมูลอีกด้านหนึ่งนะครับที่เรามีการเปิดเผยความจริงหนึ่งเดียวที่คนในเมืองไทยนำมาให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศนะครับ สิ่งที่ผมพูดมีประโยชน์นะครับอันไหนที่คิดว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่ต้องเอาไปใช้อันไหนที่มีประโยชน์ก็เอาไปใช้แล้วก็รู้จักรู้ทันคนนะครับนะหวังว่า พี่น้องประชาชนติดตามคนดังเมืองไทยไปจะได้รู้ข้อมูลข่าวสารนะครับ ผมบอกแล้วว่า ใหญ่กว่าเธอก็เจอมาแล้วนะเจอโจ๊กหวานเจี๊ยบก็เจอมาแล้วเจอรัฐมนตรีจุรินทร์ก็เจอมาแล้ว นะครับนะ ผมเป็นคนเดียวนะครับ ที่พี่น้องประชาชน ผมจะเริ่มดังนี้นะครับว่า สัปดาห์ที่ผ่านมา เราเห็นโครงการนะครับตำรวจ ปันสุขของจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็อยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศว่า ชมรมช่วยเหลือกรรมก็มีเงินกองทุนในการช่วยเหลือนะครับข้าราชการตำรวจที่มีความมุ่งมั่นในการตั้งใจทำความดีเพื่อชาติบ้านเมืองเพื่อพี่น้องคนยากคนจนคนที่ป่วยติดเตียงนะครับถ้าเรามีการเข้าไปถึงชุมชนต่างๆในพื้นที่ของโรงพักต่างๆเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้พี่น้องคนยากคนจนเนี่ยนะครับไม่ต้องอดอยากเมื่อไม่ต้องอดอยากก็ไม่ต้องไปลักวิ่งชิงปล้นหรือไปก่อในคดีอาชญากรรมไม่ว่าจะเป็นการค้ายาเสพติดส่งยาเสพติดนะครับหรือเป็นผู้ตกเป็นเหยื่อของในการเสพยา ดังนั้นเนี่ยเราเห็นการทำงานของโรงพักสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ชมรมวิทยากรรมนะครับได้มีการมอบสิ่งของอุปโภคบริโภครวมทั้งเงินสดรวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดหมื่น บาทนะครับซึ่งเราได้มีการมอบไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะผมได้มีการมอบให้กับ ท่านรองนาวินซึ่งเป็นโรงพักสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี ในการมอบเงินทั้งสิ่งของรวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดหมื่น บาทนี้เป็นการรวบรวมจากแฟนคลับของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีการมอบเงินมาให้กับทางชมรมอาชญากรรมนำไปมอบนะครับสะพานบุญให้กับทางตำรวจสภ.สองพี่น้องที่ตำรวจภูธรจังหวัดสุพรรณบุรีมีการรับไปแล้วเนี่ยก็มีการไปปันสุขนะครับต่อพี่น้อง ในพื้นที่ของสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีให้มารับนะครับสิ่งของที่เป็นพวกข้าวสารอาหารแห้งต่างๆรวมทั้งเงินสดสำหรับในการที่ คนป่วยติดเตียงหรือคนที่ยากจนจะต้องเดินทางไปหาหมอก็จะมีเงินให้นะครับเป็นเงินสดเป็นค่ารถค่าน้ำมันต่างๆเหล่านี้ซึ่ง เรามองว่าเจตนารมณ์ของชมรมกรรมในการร่วมมือกับเจ้าที่รัฐในการร่วมกันสร้างชุมชนให้น่าอยู่เป็นชุมชนปลอดยาเสพติด ดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีการ ใช้ตำรวจมวลชนสัมพันธ์เข้าไปไปดูแลพี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับไม่จำเป็นจะต้องไปช่วยเหลือทางคดีอย่างเดียว สามารถที่จะทำเป็นโรงพักปันสุขสามารถที่จะช่วยเหลือเยียวยาคนป่วยติดเตียงนะครับคนยากคนจนที่ไม่มีจะกินนะครับโดยที่ทำเป็นตัวอย่างของโรงพักในอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีให้ดูเป็นตัวอย่าง โครงการเหล่านี้นะครับเราไม่ได้ทำแค่เพียงจังหวัดสุพรรณบุรีเราจะมีการเดินทางไปภาคเหนือนะครับภาคตะวันออกรวมทั้งภาคใต้ต่างๆทุกภาคนะครับที่ผมจะไปมอบนะครับสิ่งของต่างๆเหล่านี้ให้กับ นะครับข้าราชการตำรวจที่เป็นต้นแบบของโครงการปันสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ นะครับในการที่จะ ร่วมแรงร่วมใจกันทำให้สังคมน่าอยู่มากขึ้นนะครับนะสังคมมากอยู่มากขึ้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับที่เรามีการทำให้ที่เป็นโมเดลตัวอย่างที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับก็